สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเราค่ะ พระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะ วันนี้เจอกันใน อี พี ที่ สี่สิบสอง ค่ะ ผ่านมาหลาย อี พี แล้วนะคะ ถึง สี่สิบสอง อี พี กันแล้วนะคะ ขอบคุณ เอ่อ สำหรับผู้ที่ติดตามที่อยู่กับช่องของเรามานานถึง สี่สิบเอ็ด อี พี ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า มาช่วยอุดหนุนปิดพระแม่ค้าทุกวันเลยค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับหลายๆท่านสำหรับนักสะสมนะคะที่ เอ่อ ติดตามช่องของเรานะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอแนะนำว่า อืม ย้อนไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะช่องของเรามีพระเก่าๆเยอะค่ะที่น่าสะสมหลายองค์นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อยากปิดพระองค์ไหนนะคะ เก็บภาพหน้าจอนะคะ บอก อี พี แล้วก็บอกหมายเลขด้วยนะคะ เราจะได้หาพระได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่าผ่านมาหลาย อี พี ก็หลายองค์ก็ปิดไปเยอะมากแล้วนะคะ ยิ่ง อี พี ที่แล้วค่ะ อี พี สี่สิบเอ็ด โอ้ย คือแย่งกันทุก อี พี นะคะ สำหรับช่องของเราอะค่ะ วันหนึ่งเราก็มาลงแค่ ยี่สิบ องค์เท่านั้นนะคะ เราลงไม่เยอะนะคะ ท่านใดที่อยากจะปิดต้องรีบๆนะคะ สำหรับช่องของเรานะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีพระเก่าๆมาเยอะมาก สำหรับนักสะสมนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ วันนี้โอ้ยมีของแปลกๆมา ด้วยนะคะ แปลกไม่แปลกไม่รู้สำหรับแม่ค้าก็บางอย่างก็ดูแปลกนะคะ ช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ ท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ เรายินดีลดอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับทุกองค์ที่เราเปิดทุกราคาในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ เรามีอะไรแบบ อันนี้น่าสนใจอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับนักสะสมนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เราดูพระกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้พูดเยอะ หลายท่านบอกจะดูพระแล้วไม่อยากฟังแม่ค้าพูด ค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ เราก็มีมา ยี่สิบ องค์เหมือนเดิมนะคะ หมายเลขแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น เอ่อ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพระสี่เหลี่ยมนะคะ สำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นพระสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เหมือนเลี่ยมมาใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่อยากขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างเลยนะคะ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เราเปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พระสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ เนื้อโลหะค่ะ หมายเลขต่อไปเลยนะคะ หมายเลขสองค่ะ อันนี้เป็นพระนาคปกนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ พระนาค พระนาคปกอันนี้นะคะ เลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ หนักนิดนึงค่ะ สำหรับหมายเลขสองนะคะ เปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พระนาคปกนะคะ เนื้อด้านในก็จะเก่านิดนึงนะคะ ว่าจะส่องให้ดูนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ค่ะ สำหรับพระนาคปกเนื้อเก่าๆอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสามค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะ หมายเลขสาม สมเด็จอันนี้นะคะ บวก เปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แม่ค้าหิวข้าวหรือเปล่าเนาะ <laughs> อันนี้เลี่ยม เลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้นะคะ สวยนะคะ สำหรับองค์นี้ค่ะ พระสมเด็จเก่าๆนี้นะคะ ดูเนื้อกันนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ก็ยังเป็นสมเด็จนะคะ อันนี้เก่ามาก ตลับคือด้านหน้าไม่มี กระจกแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราได้มาสภาพไหนเราก็เอามาเสนอสภาพนั้นนะคะ แล้วก็ส่งให้แบบนี้ด้วยนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่นะคะ องค์นี้จะเก่านิดนึงนะคะ ไม่นิดอะค่ะ เยอะ นี่นะคะ เนื้อก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับหมายเลขสี่นะคะ เปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท่านใดสะดวกโอนก็เหลือแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อนปิดพระนะคะ ขอภาพเพิ่มเติม ถูกใจพระถูกใจราคาแล้วค่อยปิดนะคะ แต่ต้องบอกว่ารีบนิดนึงนะคะ สำหรับช่องเรา เพราะพระแล้วช่องเราปิดเร็วมากนะคะ หมายเลขห้านะคะ ก็ยังเป็นพระสมเด็จนะคะ ใส่ตลับแบบนี้นะคะ เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับหมายเลขห้านะคะ เราเปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ้อ ขออภัยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หมายเลขห้านะคะ สมเด็จนะคะ เปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ วันนี้เรามีของเก่าเยอะนะคะ น่าสนใจเลยทีเดียว องค์นี้ค่ะ หมายเลขหกเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะคะ เปิดให้ดูชัดๆแบบนี้ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ อันนี้เราไม่ทราบที่นะคะ สำหรับหมายเลขหกอันนี้ค่ะ แต่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านค่ะ เราเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมหรือโทรมาสอบถามได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ และหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ อย่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราจะเห็นช้านะคะ อาจจะพลาดพระที่อยากจะปิดนะคะ ท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ สำหรับหมายเลขหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ตลับแบบนี้ให้ไปเลยนะคะ เราเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ อันนี้จะเยอะนิดนึงนะคะ หมายเลขเจ็ดเป็นขุนแผนนะคะ อ่า มาเป็น เป็นเส้นแบบนี้มาเลย ได้หมดนะคะ รวมเครื่องรางของขลัง ของไม่ขลังอะไรก็มีนะคะตอนนี้ สำหรับหมายเลขเจ็ดนี้นะคะ อ่า ขุนแผนอันนี้นะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ อันนี้เราจะได้หลายอย่างนะคะ ได้ขุนแผนด้วย ได้ตะกรุดด้วย ได้สร้อยด้วยนะคะ ได้ลูกประคำไปด้วย ขุนแผนเนื้อดินอันนี้นะคะ เราไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยหรือว่ายังไงนะคะ ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าให้ดูตามเนื้อนักสะสมท่านก็คงจะรู้จักอยู่นะคะ แล้วก็น่าจะรู้ดีอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ มีตะกรุดแบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ นี่นะคะ พร้อมกับสร้อยลูกประคำอันนี้ด้วยนะคะ มีห่วงแบบนี้ด้วย อันนี้ดูจะเยอะๆนิดนึงนะคะ สำหรับขุนแผนอันนี้นะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ ขุนแผนเนี่ยนะคะ บวกสร้อยบวกตะกรุดไปพร้อมเลยนะคะ เปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สร้อยขุนแผนตรงนี้นะคะ มีตะกรุดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่อยากสะสมขุนแผนนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ ขอภาพเพิ่มเติมมาได้นะคะ ช้าปิดไม่ทันอดแน่ๆเลยค่ะ ช่องเราต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะคะ พระเรามีน้อยนะคะ วันหนึ่งเราลงน้อยเฉยๆค่ะ แต่พระเรามีอยู่เยอะนะคะ หมายเลขแปดค่ะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบปีนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมมาหนามากนะคะ อันนี้ดู หมายเลขแปดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เราไม่ทราบปีนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท่านใดอยากขอภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างค่ะ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ หรือโทรมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่รับพระไปแล้ว แล้วก็บอกว่า พระสวยมากค่ะ ตรงปกแล้วก็น่าสะสมมาก ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขเก้าอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ จะเก่านิดนึงนะคะ อันนี้เหรียญหล่อนี้นะคะ ดูเนื้อนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง อ่า มีสลักแบบนี้นะคะ หมายเลขเก้านะคะ เหรียญหล่ออันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลี่ยมมาแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้ค่ะ ท่านใดอยากขอภาพเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาก่อนนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ แนะนำให้โทรเลยค่ะ โทรมาเลยค่ะ จะเร็วมากนะคะ เรารับประกันค่ะ พระช่องของเราตรงปกแน่นอนนะคะ เห็นในคลิปแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยค่ะ บางองค์นี่จะสวยกว่าในคลิปด้วยซ้ำนะคะ ของจริงถ้าเห็นจริงๆนะคะ แล้วก็เราส่งพระแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเรา เอ่อ จะส่งมาม่าปลากระป๋องไปอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรารับประกันค่ะว่าส่งแน่นอนค่ะ มีหลายท่านก็แซวนะคะว่าส่งแน่นะ อย่าส่งมาม่ามาให้นะ อะไรอย่างเงี้ย รับประกันค่ะ เราส่งแน่นอนนะคะ ถ้ารีบปิดทันเราได้พระสวยแน่นอนค่ะ รับประกันเลยค่ะ หมายเลขสิบนะคะ อันนี้หนัก หนักอยู่ค่ะ ใส่ตลับมาอย่างหนาอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ ดูด้านข้างก่อนนะคะ ดูรอบๆก่อนเนาะ ใส่ตลับมาแบบนี้นะคะ หมายเลขสิบ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะ เนื้อผงนะคะ สีดำนะคะ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนิดหนึ่ง ใส่กรอบอยู่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ หมายเลขสิบตรงนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พร้อมตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับพระพุทธชินราชหมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ ดูด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ โบราณนิดนึง โบราณขนาดไหนไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าโบราณ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ เหรียญหล่อโบราณอันนี้นะคะ เราเปิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีหลายคน อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ว่าขอเบอร์โทรหน่อย ไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็ดูเบอร์โทรจากในคลิปเลยนะคะ แล้วก็โทรมาเลยค่ะ ตัดสินใจให้ดีก่อนว่าจะปิดองค์นี้แล้วก็โทรมาได้เลยค่ะ ปิดพระแล้วเดี๋ยวเราส่งให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะสำหรับท่านใดที่โทรมาปิดพระนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็โทรมาปิดเยอะค่ะ บางคนก็ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็เข้าใจอยู่ค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะ อันนี้เป็นพระนอนค่ะ เนื้อผงนะคะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ สำหรับพระนอนเนื้อผงอันนี้นะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหล่อนะคะ อันนี้เก่านิดนึงนะคะ สิบสาม ตรงนี้เราเปิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับหมายเลขสิบสามค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ มาอีกแล้วนะคะ เต่าค่ะ เต่ามาอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่ชอบ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเต่าหล่อนะคะ เนื้อโลหะค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ สำหรับอันนี้ หมายเลขสิบสี่นะคะ คือเนื้อก็องค์ เอ่อ อันนี้จะเก่ากว่าตัวที่แล้วอีกนะคะ อันนี้ ค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ เปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับเต่าอันนี้นะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะ อันนี้เขาบอกเป็นเหรียญจอบนะคะ หมายเลขสิบห้าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวส่องนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานค่ะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า พิจารณาดูที่พระนะคะ อย่าสนใจค่ะ แม่ค้าพูดเยอะบางครั้งก็พูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นะคะ สำหรับหมายเลขสิบห้านะคะ เราเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ดูไปแล้วก็หยิบอีก อย่าลืมนะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท รวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะโอนกันเยอะนะคะ เพราะว่าก็จะได้ลด หนึ่งร้อย บาท หมายเลข สิบหก ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญศาลหลักเมืองค่ะ เป็นเหรียญศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นครศรีธรรมราชนะคะ นครศรี นครศรี นี่นะคะ พระพุทธมิ่งเมืองนะคะ ทักษิณค่ะ เขียนล่าง เอามือแม่ค้าสั่นไปไหนก่อน นี่นะคะ เปิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ อันนี้เป็นปิดตานะคะ อันนี้เนื้อเก่ามากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ก็ใส่ ขอบมาแบบนี้ มันก็ดูเก่าอยู่นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้เป็นปิดตาเนื้อผงนะคะ ใส่ตลับสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเก่านิดนึงนะคะ เปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ท่านใดอยากขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ นะคะ ท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์นะคะ ก็หมายเลขโทรศัพท์เลยค่ะ หมายเลข สิบแปด ค่ะ สิบแปด เป็นพระพิฆเนศนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ อันนี้เขาเลี่ยมมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ก็จะหนักนิดนึงนะคะ เลี่ยมแบบนี้นะคะ สีทอง หมายเลข สิบแปด เปิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับพระพิฆเนศค่ะ สิบเก้า ค่ะ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ วันนี้อ่าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะสำหรับนี้เราดูเนื้อก่อนนะนะคะ เนื้อจะเก่านิดนึงค่ะ สำหรับช่องเรานะคะจะมีสมเด็จเก่าๆเยอะนะคะ ท่านใดที่ชอบสะสมนะคะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ หมายเลขสิบเก้าเราเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจจะปิดพระองค์ไหนแคปภาพหน้าจอนะคะ บอก อี พี แล้วก็บอกหมายเลขนะคะ จะสะดวกในการหาพระได้เร็วขึ้นนะคะ ตัดสินใจให้ดีก่อนปิดพระนะคะ ถูกใจพระถูกใจราคาแล้วค่อยปิดนะคะ หมายเลขสุดท้ายของเราวันนี้ องค์สุดท้ายของเราหมายเลขยี่สิบนี้นะคะ นี่เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์เล็กๆแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ ขนาด นี่นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ สำหรับเนื้อผงวันนี้นะคะ พระเนื้อผงองค์นี้นะคะ หมายเลขยี่สิบนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ เอ่อ ถ้าคอมเมนต์ใต้คลิปอะ เราจะเห็นช้านะคะ แล้วก็จะไม่ได้พระนะคะ จะช้ากว่าคนอื่นเขานะคะ ถ้าเกิดอยากปิดพระนะคะ โทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง สอง สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ หรือท่านใดที่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ของเรานะคะ พระฟ้าหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็ท่านใดที่รับพระไปแล้ว แล้วก็มาชมว่าพระช่องเราสวย แล้วก็สวยจริงๆค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ท่านใดที่อยากสะสมนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของเรานะคะ อย่าลืมย้อนไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ เพราะว่า อี พี ก่อนหน้านี้ก็มีพระที่น่าสนใจเยอะมากอยู่นะคะ อย่าลืมไปย้อนดูด้วย เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราก็จะมีพระเก่าๆแบบนี้มาให้ได้ ท่านนักสะสมได้ชมกันอีกเยอะมากค่ะ ยังไงก็ต้องเข้ามาดูช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าหลายๆคนถามว่าลงคลิปตอนไหนนะคะ ก็จะประมาณค่ำๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลาช่องเราลงคลิปจะได้รู้ว่าเราลงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้จะได้มาปิดพระทันนะคะ เพราะหลายคนก็บอกว่าเสียดายมากเลย ปิดไม่เคยทันเลย ก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวมันต้องทันสัก อี พี นึงอะค่ะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ เราก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้เราลากันไปก่อนนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ